สวัสดีครับ ผม ApisitOat ครับ วันนี้เจอกันอีกหนึ่งทริปแล้วครับ ทริปนี้จะไปที่เขาค้อครับ เปลี่ยนบรรยากาศการเที่ยวที่เคยพักที่บรรยากาศชมหมอกเป็นที่พักแบบค่อนข้างที่จะหรูนิดนึงนะครับ หรูแต่ราคาถูกครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่พักเขาค้อวันนี้จะเป็นอย่างไร และเราจะไปเที่ยวไหนในเขาค้อบ้าง รอติดตามชมครับ ใช้เวลาเดินทาง สาม ชั่วโมงถึงเขาค้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้แวะปั๊มเข้าห้องน้ำเติมพลังกันอยู่ครับ เนื่องจากมาถึงเขาค้อก่อนเวลานะครับ ก็ต้องเช็คอินโรงแรมได้ตอนบ่ายสาม ก็เลยแวะมาที่คาเฟ่ซีด้าคาเฟ่ครับ อยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนัก บรรยากาศก็เป็นป่าสนแบบนี้ แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนป่าสนอีกทีหนึ่งครับ เหตุการณ์ที่ต้องเจอนะครับ ฝนตกครับ แต่บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นหน้าฝนแล้วก็มีฝนตกมา อากาศก็เย็น ท้องฟ้าก็จะเป็นหมอกหน่อยๆ ก็ถือว่าไม่ผิดคาดเท่าไหร่ครับ ถึงตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เราก็ยอมลุยฝนออกมาเพื่อจะเข้าที่พักกันครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่นานก็จะสามารถเช็คอินที่พักได้แล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่พักของเราในวันนี้กันครับ นี่ไงที่พักเราครับ หาทางเข้าก่อน หาทางเข้าก่อน ถึงแล้ว อ่านว่าสิรินาที นี่ เป็นซอยเล็กๆเข้ามา ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะครับ สิรินาที เขาค้อครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่พักกัน ตอนนี้มาถึงหน้าหน้าห้องแล้ว ห้องก็จะประมาณนี้เป็นประตูโถงสูง เข้ามาก็จะเจอกระจก บานหนึ่ง ก็จะมีห้องน้ำ มีกระจก มีอ่าง His and Her ครับ เป็นอ่างคู่ มี ส่วนของ shower มีส่วนของ อ่างอาบน้ำ ที่จะมีกระจก มองทะลุไปถึงเตียงแล้วก็ ระเบียงด้านนอกได้ครับ มีของส่วนของสุขภัณฑ์ครับ นี่ แล้วก็ เป็นโซน เตียงแล้วก็โซฟาปลายเตียงครับ ทีวีหนึ่งเครื่อง มีโต๊ะทำงาน มีชิงช้าด้านนอก มีโต๊ะ เก้าอี้ด้านนอก แล้วก็ แก้วน้ำแล้วก็ตู้เย็นอยู่ข้างนอกนะครับ ห้องก็จะประมาณนี้ครับ ราคาห้องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท จองผ่าน Booking นะครับ สำหรับใครที่อยากตามมาก็ ลอง search สิรินาทีนะครับ สิรินาทีเขาค้อครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นที่พักของเราในคืนนี้ครับ ขออนุญาต พักผ่อนนะครับ หลังจากที่เข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็น เกือบจะ ห้าโมงเย็นครับ เดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะชมบรรยากาศ หมอกหมอกฝนฝน ไม่รู้ว่าร้านหมูกระทะ จะมีฝนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างหน้าครับ เป็นร้านกระทะภูผาหมอกเขาค้อครับ ไปชมกันครับ ถึงแล้วครับ ร้านหมูกระทะภูผาหมอกเขาค้อครับ อยู่ตรงนู้น หมอกครับ นี่ครับเป็นหมูกระทะหนึ่งเซตนะครับ มีหมูสามชั้น มีหมูหมัก มีเนื้อหมู มีตับ มีลูกชิ้นปลา มีแฮม มีหมึกกรอบ มีมาม่า แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ และนี่เป็นตัวเตาครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศดีแบบนี้เลย ลมเย็นๆ หลังฝนตกนะครับ ภูผาหมอกเขาค้อครับ ชื่อนี้นะครับ ร้านหมูกระทะ เรียบร้อยครับ หมูกระทะอยู่ที่ชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็น้ำเปล่าอีกขวดละ สามสิบ บาท เป็น ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อในตลาด ตอนนี้ก็จะหนึ่งทุ่มแล้วครับ ไปกัน หลังจากกินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยก็จบที่เซเว่นทุ่งสมอครับ เป็นของหวานปิดท้ายคืนนี้ครับตรงนี้เป็นจุดชมวิวของเขาค้อนะครับ แต่หมอก หมอกไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งว่าจะมีหมอกไหม เพราะวันเมื่อคืนฝนตกด้วยครับ ไปกันครับ ตอนนี้มาอีกจุดหนึ่งครับ เป็นกังหันลมเขาค้อครับ ซึ่งหมอกเยอะมาก แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นวิว ไม่เห็นกังหันอะไรทั้งสิ้น ขาวโพลนไปทั้งหมดเลยครับ อากาศเย็นมากครับ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาตอนนี้ ข้างหลังผมนี้ก็คือกังหันลมตัวใหญ่นะครับ แต่โดนปกคลุมไปด้วยหมอกครับทำให้เราเห็นแค่ตัวเงาอยู่ตรงนี้ หมอกเยอะจริงๆครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ หมอกก็ยังเยอะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของไปกินที่โรงแรมแล้วก็เตรียมเช็คเอาท์แล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นกันต่อแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่ามาเขาค้อก็เจอหมอกที่เยอะอากาศเย็นดีครับ อยู่ในช่วงปลายปลายฝนแล้วครับ ปลายปลายเดือนกันยาร้านหมูปิ้งตอนเช้าสามแยกทุ่งสมอครับ เป็นอาหารเช้าของเราในวันนี้ หมูไม้ละห้าบาทเองนะครับ นี่คุณลุงยืนปิ้งอยู่ อยู่ใกล้ๆสามแยกเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวรอเอาหน่อยครับ เพราะว่าหมูยังไม่สุกย่างไม่ทัน มีหมูปิ้งกับปีกไก่ปิ้งครับ แล้วก็มีโจ๊กกับกระเพาะปลาข้างกันครับ ร้านอยู่ข้างกันเลย เป็นอาหารเช้าของเราในวันนี้ครับ นี่ก็เป็นอาหารเช้าครับ กระเพาะปลาสามแยก โจ๊ก หมูปิ้ง ไก่ปิ้ง แล้วก็ขนมบ้าบินครับ กับบรรยากาศแบบนี้ ป่าเช็คเอาท์ออกจากที่พักเรียบร้อยครับ ตอนนี้กลับมาที่กังหันลมอีกรอบครับ เพราะว่าตอนนี้มาอยู่ที่คิงคองเขาค้อครับ มาหาอะไรทานเย็นๆ ก่อนที่จะเดินทางกลับครับ ไปชมบรรยากาศของคิงคองเขาค้อด้านในกันครับ ไปเลย บรรยากาศร้าน King Kong Cafe ครับ ก็จะมีคิงคอง มีตัวการ์ตูน มีสวนให้ถ่ายรูป บรรยากาศก็จะสามารถมองเห็นกังหันลมได้แบบชัดเจนแบบนี้เลย เสียค่าชมสวนคนละ สี่สิบบาทนะครับ นี่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้โซนถ่ายรูปก็ค่อนข้างเยอะครับ ก็วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยครับ น่าจะเป็นเพราะว่า เป็นวันธรรมดาคนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่บรรยากาศ แบบนี้ โอเค ส่วนบรรยากาศข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ สวยครับตอนนี้อยู่ร้านของฝากริมทางครับ ไหนๆก็จะกลับแล้วก็แวะดูของฝากสักนิดหนึ่งหลังจากที่ไปคิงคองมาเสร็จก็จะมาทานข้าวที่ตักม้อหรือว่าคาเฟ่แถวๆนี้นะครับ ก็เลยขับขึ้นมาบนเขาผาซ่อนแก้ว ซึ่งเป็นทางขึ้นข้างปั๊มพีทีครับ บรรยากาศวิวบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากๆ หมอกลอยผ่านภูเขาสวยๆแบบนี้ครับ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า ตักม้อคาเฟ่และนี่ก็เป็นการเที่ยวเขาค้อในช่วงปลายฝนกับที่พักสุดหรูแต่ราคาถูกครับ สิรินาที บ้านทุ่งสมอ เขาค้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Apisit Oat ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ